มื้อนี้เฮาสิไปเก็บต้นแคกันจ้า แต่ก่อนสิไปเก็บต้นแคนะสิแนะนำเนาะว่าต้นแคมัน อ่า มีอยู่ทั่วไปเลยจ้ะ มีอยู่ซุหม่อง เกิดช่วงนี้ค่ะบ่รีบกินนะ เขาก็จะเขาก็จะไหว้ก่อนจ้ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเก็บกันเลยจ้า มันจะขาวไปเบิดทุกหม่องเลยค่ะ นี่คือต้นน้อยของเขาจ้ะ ต้นน้อยๆของเขาก็จะเป็นใบอย่างเงี้ย คล้ายๆกับใบอ่าขี้เหล็กจ้ะ แต่บ่แม่นค่ะ มันคือใบของ มันคือใบของต้นแคจ้ะ ต้นแคยังบ่ทันได้อ่า มีดอก น่าสิมาเก็บเอายอดมันไปกินจ้ะ นี่ เอาไปลวกกินอร่อยจ้ะ ได้แค่นี้ก็พอละจ้ะ นี่คือดอกของเขาจ้ะ ดอกของผักแคป่า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสโหนต่างแดนนะ ได้ยินว่าสั่นนะกำลังงามจ้ะ นัดสิพาไปทอดใส่ไข่จ้ะ เมนูเด็ด อืมดูช่วงนี้นะจ้ะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะบานกันหมดแล้วกลิ่นมันหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมแบบว่าหอมแบบสุดๆเลย แล้วก็จะเลือกเอาต้นที่แบบว่ามันเพิ่งจะบอแก่เนาะ นี่ว่าไม่แก่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ สวยสวยจ้ะกลิ่นหอมด้วย ดอกแค นี่จ้ะ ต้นของเขาเต็มเลย อันนี้เพิ่งจะออกจ้ะ นี่เพิ่งจะออก สวยเลยจ้ะ สวยเลยส้มเนี่ยน่าจะเก็บเอาส้มนี่ถึกฝนก็เลยโรยไปแล้วจ้ะ ดอกเขาก็ไม่ใหญ่นะคะ เป็นดอกน้อยๆ มีกลิ่นหอม ดอกไม้ อันนี้ก็แก่แล้ว แก่แล้วนี่ อันนี้ ส้มนี่ ส้มนี่ยังโอเคอยู่จ้ะ อืม ต้นนี้ก็ให้บ่ได้การแล้วจ้ะ บางอันก็เกิดก้อนเขา บางอันก็เกิดหลังเขาแบบประมาณเนี่ย เขาก็เลือกเลือกเอาจ้ะนี่ค่ะ ต้นของเขาจะสูงมากเลยค่ะ สูง ต้องหาเอาต้นเตี้ยๆจ้ะ แม่งก็หลายน้ำ แม่งก็หลายน้ำ นอนแม่งบ่งก็หลาย โอ้ย ขนคิงลุกจ้ะ เอาแค่นี้ก็พอเราจะเอาไปทอดใส่ไข่เอายอดมันดีกว่า ยอดมันก็ อร่อยจ้ะ อร่อย หม่อนน้อยก็สุกเต็มแล้วจ้ะ หม่อนน้อย หม่อนน้อย อืม เต็มเลยค่ะ โอ้ กำลังแดง หวาน ให้กินนะกินให้ดู อืม หวานหวานจ้ะ กินได้ เต็มลูกหน่อยเนาะ มีเต็มเลยจ้ะ ดอกกุหลาบป่าจ้ะ สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวนัทจะ จำต้นมันเดี๋ยวนัทจะไป เอาไปปลูกที่บ้านได้เลยจ้ะ สวย กลิ่นหอมบางๆด้วยนะคะ โหระพาอยู่สวนจ้ะ เด็ดให้มันแตก เป็นพุ่มเป็นพุ่ม ต้นอวบอวบ ตอนนี้ผักยังบ่ทันได้มีหลายจ้ะ ยังคงบ่ทันได้ ฮ้อนปานใด เดี๋ยวเด็ดแต่มันก็แตกอันนี้สีม่วงจ้ะโหระพาสีม่วง ส่วนนี้จะเป็น ไอ้ผักตั้งโอ หว่านเมล็ดบ่ขึ้นเลย ผักบุ้งกำลังงอกจ้ะผักบุ้งกำลังออก ผักบุ้งกำลังออกอันนี้ ผักอีตูเม็ดมัน เม็ดมันตก ผักบุ้งกำลังงอก ส่วนอันนี้จะเป็นอ่าอหย่างไร นี่ กำลังเกิด เกิดเองผักอีตู ผักอีตูเต็มเลยจ้ะ ผักอีตู โอ้ไปดูผักชีจ้ะผักชีงามแฮง ผักชี อาด อาด ต้องเด็ด ต้องเด็ด มันถืกฝน เด็ดแล้วก็ปล่อยให้มัน เป็นหาก เอาหากมันให้มันปงใหม่ เออ กอด บ่ได้เข้าสวน สามมื้อ งามแฮงจ้ะ นี่ห้อยเด็ดแล้วมันแตกขึ้นมาอีกจ้ะ กระปงขึ้นมาให้เราได้กินอีกคือเก่าจ้ะ ถ้าบ่เด็ดมันจะเป็นดอก ถ้าไม่เด็ดมันจะเป็นดอก เป็นดอกซะก่อน อืม น้ำบะลำบะเรือได้กรอบด้วยค่ะ ต้องกำจัด เอาเมนูอย่างดีเนาะบัดนี้เนาะ ยำบ่ ยำเลยไปกินกับขนมจีนน้ำยา คือสิแซ่บพี่น้อง กินหอมน้ำ นี่พี่น้อง ได้บักคักเลยพี่น้องจ้าเฮ็ดจั่งใดกินจ้า นัดสะออนผักซี่เจ้าของ เบิ่งแหน่มันขึ้นดอกมันแล้ว เอาไป ทำอะไรกินดีเนาะ โอ้ผักชีจ้าเก็บมาแบบ มันยืดมากเลยค่ะต้องฟ้าวเก็บ แล้วนะต้องฟ้าวถอนทิ่มแล้วค่ะ บางอันก็สิเหลือให้มันมีเมล็ดไว้ค่ะปลูกต่อจ้ะแล้วนะจะลงใหม่จ้ะให้มันเป็นกอ อันนี้ปลูกช่วงเดือน หน้าหนาวเนาะเพาะเมล็ดถิ่มไว้ หลังจากนั้น มันก็ งอกออกมาแต่ว่าบ่ใหญ่จ้ะพอถึงเวลามันมาใหญ่มันเลย มันเลยเป็นแบบว่าบ่เป็นกอจ้ะเป็นต้นเป็นลำขึ้นไปจั่งซี้ เดี๋ยวน่าจะ เอาไว้ ทำเมล็ดพันธุ์ครึ่งหนึ่งแล้วก็เก็บ ฟ้าวกินครึ่งหนึ่งจ้ะแล้วก็บ่หั่นก็ให้อ่าเพื่อนๆแถวนี้กินนำจ้ะ แล้วก็ มื้อนี้สิแกง ส้มปลาทูใหญ่จ้ะ ปลาทูแช่ช่องฟรีซปลาทูช่วงนี้กำลังแซ่บจ้ะกำลังมันเลยช่วง
จ้าปลาทู
เริ่มเข้าหน้าร้อนนี่ปลาทูสิแซ่บจ้ะ มื้อนั้นเอามาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาโอ้โหมันมากเลยจ้ะ นี่ราคาโตหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบเยน โตบักใหญ่เลยจ้ะแล้วก็สดๆพอที่นี่นัดกินบ่ทันนัดกะ เอาเข้าช่องฟรีซ แล้วก็เวลาอยากก็ค่อยออกมาเฮ็ดกินจ้ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็น ดอกสโหนน้อยเรือนงามจ้ะดอกสโหนหรือดอกแคป่าต่างแดนจ้ะมื้อนี้นะจะมา ไข่เจียว ให้เด็กน้อยแล้วก็พ่อบ้านกินจ้ะ ค่ะ ไก่ทอดกระดูก อ่อนจ้ะ จ้านะก็เอาแต่ดอกเดี๋ยวเราจะมาใส่ไข่เจียวดอกแคไปเลยดอกแคป่า ค่ะ ไข่เจียวดอก แคหรือดอกโสนน้อยเรือนงามจ้ะใส่ใบน้ำโอ้ยแซ่บจ้ะ กินกับ แกงส้มปลา ทูใส่ผักซี่หลายๆจ้ะ มะฮุ่งแซ่บๆจ้ะ ข้าวสวย ข้าวสวยฮ้อนๆมาเด้อมากินนำกัน แซ่บๆจ้ะ หืม เรามาแซ่บกว่า ไอ้ ลวกอีกนะเอามาใส่ไข่ คือจังอ่ะ ผักขาเลยล่ะจ้ะ กินกับส้มตำ ทอดไข่ เข้ากันเลยจ้ะ